ค่ะสวัสดีค่ะ จุฑาทิพย์สินอ้วนค่ะ อาชีพเย็บผ้าค่ะ ช่วงนี้เจอวิกฤตโควิด เย็บผ้าไปไม่ค่อยได้ค่ะ เลยหันมาทำการเกษตรค่ะ โชคดีพบโครงการบนมือถือ โครงการ Millionaire Project ค่ะ สามารถทำรายได้ได้ค่ะ
วินัยสิงห์ผู้ครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ อาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ ธุรกิจถูกปิดเพราะว่าโควิด -19 นะครับ แต่ก็ยังโชคดีครับที่ได้มาเจอโปรเจกต์ที่ทำงานด้วยมือถือนะครับ ทำงานอยู่กับบ้านครับ สามารถมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ชื่อว่า Millionaire Project ครับ สุดยอดนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนทรีบันเทิงทิพย์หรือครูต๋อง เป็นข้าราชการบำนาญ ยุคโควิด -19 Millionaire Project เป็นโปรเจกต์สร้างมนุษย์เงินล้าน ด้วยมือถือเครื่องเดียว หารายได้ได้ทุกสถานที่
ค่ะชื่อครูแหวนค่ะ เป็นคุณครูค่ะ วันนี้ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาโอกาสนะคะ มองหาอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นะคะ วันนี้เรามีโปรเจกต์ดีๆ มานำเสนอกับท่านนะคะ นั่นก็คือ Millionaire Project นะคะ หยุดอยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้นะคะ ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ค่ะ อยู่ที่บ้านคุณก็ทำได้นะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการดีๆนี้นะคะ อย่าลืม Millionaire Project นะคะ โปรเจกต์ดีๆนะคะ